อันพวกเป็นแต่ให้พันนี่เพิ่น
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ามื้อนี้ แอ้ปเปิ้ล ชาแนล สิพาพี่พาน้องมา ฉลองวันเกิดของอ่าน้องอีหยังก่อเธอ
น้องกันอิหยังก่อน
แอม
เออน้องแพม
น้องแพมจ้าอ่าวันเกิดย้อนหลังเด้อจ้าพี่น้อง
แอม เอามื้อนี้พิเศษสิให้กินเนี่ยนะมื้อนี้กินดิ
มื้อวันมื้อหลีนะ
เอาใส่ใส่ส้มน้ำมื้อนี้
เพิ่นก็เฮ็ดลาบเป็ดเด้อจ้ามื้อนี้
เย็นกินเหล้าสองโบกเย็นเมาเนาะหนีไปนอนเนาะ
อันนี้ทำอะไรคะนี่
นี่แดงน่ะนี่แดง
ล้างไส้เหรอคะ
ฮีดฉี่
เวคือเอาทยานเถอะจ้า
ใส่
ฮีดเออ
ว่าว่ากัน
ฮีดก็
ว่าไง
ใส่ใส่
ใส่ขี้
นี่
ครับ
เออใส่
มีโคม
ล้างไส้
ขี้เนี่ย
สวัสดี เอฟ ซี นะจ้า
โอ้วันนี้ตัว
ใส่ขี้นะคือ
เอ้า
อิหยังว่าใส่ขี้
นี่อยู่ตัวหนึงเนี่ยเอาบ่
เอ้ย
นี่ไหม
ยัง
ว่าบอกคง
โอ้โอ้ตัวนี้เอาไว้ขามืออื่นตัวนี้ ขามาเขียวนี่
โอ้ยอยู่เงี้ย
สิได้กินง่ายบ่จ้านี่
อยู่เงี้ยกับมีพ่อต่ำอยู่
จะได้กินง่ายว่าท่าน
อันประมาณอีกจัก
คือกัน
หอมบ่
เครื่องชั่วโมงครับผม
ว่าเหรอ
เครื่องชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเหรอคะ
ครับผม
กูคือกัน
เครื่องชั่วโมงเรียบร้อยเลยครับ
หอมแซ่บ
ผ่านเลยครับ
เป็ดจากโลจ้านี่
เอ่อเป็ดตัวนี้สี่โลครับ
สามโล สามก็สี่ก็
สี่โลอุ้ยตัวใหญ่
สี่โลสี่โลครับ
โอ้
อยู่เนาะ
ย
เป็ดสี่โลครับ
เป็นไงตัวเนี่ย
จำไม่เลยด้วยกลัวแล้วก็จำได้
เป็ดใหญ่เลย
เป็ดใหญ่ครับผมเป็ดเทศครับเป็ดปักกิ่งครับผม
เป็ดปักกิ่ง
เป็ดเทพใช่ไหมคะ
เป็ดปักกิ่งพูดแล้วโอ้กินง่ายครับเป็ดปักกิ่ง
โอ้จะเฮ็ดไว้แล้ว
กินอร่อย
มันใจพอดิ
เป็ดแจ๊บมันก็ตัวน้อยครับ
บ่วันไม่ย่างนี่คือ
ไอ้บ่ตัวนี้เขาจะต้มครับเพราะว่าเขาต้องทุบก่อนมันค่อยได้กินได้เพราะว่าถ้าเราบ่ทุบเขาไปต้มปุ๊บ
มันจะ
มันดีมันดีกินบ่ได้
เออ มันสิอันนี้เนาะ
มันติดเหนียวเหนียวครับผมเขาต้องทุบจักหน่อย
มันสิเหนียว
แต่ที่เก่าก็มีอย่าง ย่านแต่บ่มี
อันนี้ทุบแล้วสำหรับผู้บ่มีแขวกินได้ครับนี่
ว้าย
โอ้ยหูดชวดหูดชวดพูดแล้วดิโอ้ยธรรมดาเนี่ย
โอ้
คนหนุ่มนี่บ่ได้กินนี่คนหนุ่ม
เขา เขาเงี้ยเนาะเลี้ยงหัวเขาบ่พอ เอ้ากูก็ว่าท่านหัวเขาเด้บอกให้กูตายแล้วกูว่าท่านกินข้าวง่ายเลยเออเดี๋ยวกลัวมาส่ง
อันนี้คือ
บัดมาเอาลาบเนี่ยมาบ่ลาบตกวัดเนาะ
กินมันครับ เดี๋ยวค่อยมาเรียกตัวนี้ที่หลังครับเดี๋ยวนี้คือเฮ็ดเฮ็ดไปชุดต้มก่อนครับ
ซอยมา
อืมคือต้ม
ชุดต้มแล้วก็มาแล่อันนี้ออกมันบ่จ้าแล่เนื้อออกมันบ่จ้า
ครับ ครับแมนครับต้มนี่คือเอาไปก่อนเพราะว่าต้มมันต้องใช้เวลาคือให้มันเปื่อยก่อน ถ้าน้องมาเฮ็ดพร้อมกันปุ๊บมันบ่ได้ครับว่าต้มเฮาอยู่บ่ได้กินมันสุกบ่สุกครับแต่ว่ามันถึงบ่เปื่อยครับ เฮาต้องเฮ็ดต้มมันเปื่อยก่อน
อันนี้พ่อครัวด้วยจ้าเนี่ย พ่อครัวนะคะ
เอ้าผู้สาวคนนี้ไปไสวะ
พ่อครัวเฮ็ดแนวกินแซ่บบ่น้อพ่อครัวมื้อนี้
อันเสียบว่าเสียบมื้อใดก็ว่าฮู้จังนึงจะได้ห่อเนาะถามห่อพร้อมพุ่นแหม
อีหลีบ่จ้า
แม่นครับเธอเบิ่งดูเป็นหยังว่าเออนี่หมดไปว่าซั่น
ก็ฮอดว่าเสียดายเนาะกินบ่ได้ไง
เนี่ย อันก็มีแต่ว่ายังอยู่ครับหมอยังอยู่ ผู้ใดห่อหมอเพิ่นก็เสียให้เพิ่นแล้วหมอละสองร้อย สามร้อยก็เสียตัวเสียค่าหมอเนาะ อันนี้ชุดต้มครับอันนี้ต้ม
ชุดต้มปลาตัวใหญ่เนาะสี่โล
ครับเนียนครับ เพราะว่าพี่น้องมาหลาย
ซื้ออยู่ไสจ้ะ
ซื้ออยู่บ้าน โคกม่วงเฮานี่แหละครับ
โคกม่วงอ๋อ
ครับโคกม่วงหนองบัวเฮานี่แหละ
เป็ด
นึกว่าซื้อมาแต่ตลาด
เป็ดบ้านอยู่บ่
บ่เป็ดตลาดครับผมเป็ดไทยบ้านเฮาเลี้ยงเองเฮาสนับสนุนกันตัวครับ
อ๋อเป็ดตลาด
เป็นแก่นี่เลย เป็นแก่ตัวนี้
คันเฮาไปซื้อหม้องอื่นเฮาก็บ่ได้สนับสนุนเอ่อสนับสนุนกันนี่
เป็นเฒ่าแก่เป็นเฒ่าแก่นี่
เฮาก็ต้องสนับสนุนไทบ้านเฮามันก็กินนำกันนี่แหละแบบไทยบ้านๆครับแบบบ้านๆจังซี่ล่ะ แบบบ้านๆ อันนี้สิเฮ็ดตัวนั้น
ดีแต่มันง่ายเนาะมันบ่มีภาระหลายเนาะ
อันนี้เอาต้มซะให้ซะมื้อนี้มื้อพิเศษ
อืมพี่เสีย
มื้อมื้อนี้มื้อพิเศษสิให้กินพร้อม แต่เก่าตัวนี้ผมให้กินแต่กระดูกเนี่ย
ผมเดี๋ยวจะไปนะผม
หืมเราบ่แม่นเบิดหรอวะเรายังบ่ไหว
เหมือนแล้ว
มันแล้วซั่น
เอา เอาผมไปซื้อ
พ่อข้าอ้วนอันพ่อครัวคือบ่ทันได้ซิมแกงข้าวอยู่เด้
เออ
เล็งเอาเล็งเอาเถี่ย
เออพอครัวบ่ทันได้อั่นเปกอยู่เนาะ
พ่อครัวบ่นวางอยากเปียกอยู่นี่แม่ โอ้ตาย
โอ้ยมันคืออยากเลยเอ้า
เอ้ยตก
เอาอยู่เขียวอยู่
เอาขวดน้อยขวดใหญ่
ขวดน้อยมึงไปซื้อเบียร์มาพร้อมนี่
ดีแล้วก็แล้วกันตัว
เบียร์ขวดหนึง
เบียร์สามขวดเหล้าขาวขวดนึง
เบียร์ขวดก็
เบียร์สาม
ฮะ
เบียร์สามไหนบ่พอเนี่ย
ฮะ
มันบ่พอเนี่ย
กูบอกเดาสิฮะ
ติ้มใส่อีก
เราขาวเราขาวก็ได้กวดน้อยนี่ก็บ่ได้กวดใหญ่บ่
บ่บ่มีเงิน
เหล้าขาวขวดน้อย
มันบ่มีเงิน อ่าเราขาว
โอ้
ได้กวดใหญ่นี่
ขวดน้อยแล้วก็ได้เบียร์อยู่ขวดนึงนี่
บ่ได้เป็นขวดเลย
ไปบ่มีเงินนี่
เมื่อคืนคนหลายบ่จ้ะโอ้ยเห็นมี
เมื่อคืนก็บ่หลายครับประมาณจักสิบห้าถึงยี่สิบคนประมาณนี้แหละครับเมื่อคืน
หลายอยู่
อ๋อหลายอยู่เนาะ
แม่น
เก่งจนว่าบ่เก่งจนว่าบ่คู่กันเลย
เบียร์สองขวดเอาขวดน้อยไป เดี๋ยวจะมีมาอีกดอกรอบเด็ก
อันนี้ก็เป็นเจ้าของร้านซ่อมด้วยจ้ะเนี่ย
ไม่ใช่จ้า เจ้าภาพ
เจ้าของเจ้าภาพเจ้าภาพ
เจ้าภาพร่วม
เจ้าภาพร่วม
เบียร์รถไหมเบียร์สอง
อันนี้กับแฟนเพิ่นเด้อจ้า
เอาของไอ้เบิดแล้วบ่
กันว่ามันดีเอาเอาเอา
อันนี้เพิ่นกะเบ้า
เอาแม่พันธุ์มันมา
เรื่องไก่กันอยู่เด้อจ้าพี่น้อง
เอามาทับเอาอยู่ได้ไม่ประทาน
บ้านนี่แม่พันธุ์เพิ่นให้มาอยู่สองตัว
ปิ้งเป็ดใกล้สุกยังคะ
ใกล้สุกแล้วครับ นี่
มันเหิมไฟฟ้าเนาะ
ใกล้สุกแล้วจ้ะพี่น้อง
ใกล้สุดเลย
ปิ้งเป็ดแซ่บเด้อ
อันนี้ย่างเป็ดนะคะ
ตาซิมครับตาซิมมาเนี่ย นี่กุก
ใกล้ ใกล้ตีแบบยางตีอยู่เลยออกสังเวียน
ถ้าซิมจ้านี่
คัดออกสังเวียนเท่านั้น
ครับ
อันนี้จะไม่กี่ตี
กุกกึมครับเฮ็ดเบิ่งครับ
กุ๊กค่ะคุยกับกุ๊ก
กุกกึมครับ คันบ่แซ่บก็เข้มครับให้เบิ่งครับบาดนี้พี่น้องเอ้ยบาดนี้ไปชิมเบิ่งบาดนี้
ได้หลายโบกแล้วบัดนี้
อันบ่ให้ได้สองโบกนะครับผมเพราะว่าการการเฮ็ดแนวกินปุ๊บมันเอาหลายโบกบ่ได้ว่าเวลาเขาปลูกปุ๊บมันสิบ่แซ่บครับ คันเอาหลายกว่านั้นปุ๊บมันไม่ผ่านครับ
จ้า
บาดนี้ปุ๊บเฮ็ดปุ๊บนี่ปุ๊บเขาต้องให้พี่น้องไปชิมข้างนอกครับบาดนี้เฮ็ดไปยามใดว่าบ่แซ่บแต่ว่าหมดมีแต่พากันหมด ยามใดว่ามีอีกบ่ว่ามีอีกบ่ผมว่า มันก็บ่มีแล้วครับมีแต่บุรเป็นเขาเจ้าบุรไปซื้ออีกหมดแล้วบัดนี้สามร้อยบ่ครับบาทนี่ เอามาเห็นตัวบาทนี่ เอาดูตัวดูไรนะพวกพวกมันก็ไว้มันก็เดือกเนาะตามันก็เยิ่มแล้วมันก็ตาหวานตัวเนาะ ขั้นตาบ้านพี่น้องอยู่บ้างได้ละบาทนี่ว่าไงขั้นพ่อครัวตาบ้านเหมือนกันยังจังได๋กินก็กินโดนตัวผู้ที่กินแล้วผู้ทั้งนอกก็ได้บ่แห้งแล้วพ่อครัวเนี่ยโอ้ยหนักแล้ว เอาละพี่น้องเดี๋ยวบาดนี้แต่เบิ่ง
ถ้าเบื้องตอนอันนี้เนาะ
เฮ็ด เฮ็ดลาบครับผม
ตอนลาบจ้า
โอ้ยเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้เบิ่งเที่ยเนาะ
หั่นหอมเตรียมลาบจ้ะพี่น้อง
ไป
หั่น
ขั้นหอม
ลง
หอม
เจลาครับผมขั้นตอนนี้ขั้นนั้น
ว่าแม่นหอม
โอ้ย
ใบบักก
ใบมะกูรูด
ด
ใบมะกรูดหอมหั่นไปแล้วเนาะ
ครับ ขั้นเฮ็ดตอนใหญ่นี่ปั๊บมันมันมันบ่เข้าเครื่องครับ
นี่จ้ะพี่น้อง กะสิหกแน่เด้อจ้าก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า
เอาผู้เอาไทบ้านนี่
อีสานบ้านเฮาเป็นจังซั่นล่ะผู้บ่าวไทบ้านจ้านี่
ผู้เอาไทบ้านจังซี่เนาะ
เบิ่งตาหมอแวดรถจ้ะพี่น้อง
โอ้อีสานอินดี้เลยเนี่ย
แม่งหนเนาะ
เบิ่งตาหมอแวดรถ
บ่ได้ว่าเนี่ย
เบิ่งหมอแวด
สดแจกจักกูแล้วเนาะ แม่งเนาะ
โอ้เขาอยู่ในเพจดังด้วยนะ
ต้องอยู่ในเปียดดังเลย
บอกเลยว่ากูมือกูดังอ่ะ
เดี๋ยววันสู้คอมเมนต์นี่หนักเลยวันนี้มัน
โดนด่าเด้ออย่าด่ากันเด้อจ้าพี่น้องเบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินเด้อจ้าอย่า
นี่
นั่นเห็น
คิดมาก
จ้า
บ่นี่ตอนใหญ่ซ้ำบัดนี้
นี่
อย่าอย่าโดน
โชว์โลดว่าเป็นหยังดอกมันก็เป็น
ของแท้เลย
ตอนนี้ก็สับตั้ม
ติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย
บ่จ้าบ่ได้โชว์ขวดเรา
นี่อาจัดไปขันเอาสิ
ละเอียด โอ้ยบ่ต้องละเอียด
อายกค่ะ
นิคม
บ่นี่สิหั่นใส่ตัวนี้ครับ
ของแท้เลยครับ
หมดแก้ว
สองสาวเลย
ตัวนี้ ครับมันก็ได้
เนี่ย
แม่
นี่ครับตอนยังสิบ่นี่มันสิเป็นข้างหยาง
เอาเอาตามคิว
ละเอียด
เอาบอกนี่คมมึงนี่กูดูแต่เมื่อกี้นี่
โอ้ยเอา
เออ
ทางหุ่นตัว
เมื่อกี้นี่มึงเอาเบียร์ให้กูดูถึงแล้ว
ลองเบิ่งเต้ มึงลองเต้กับบักนิคมลิ้นเหล่า
ยกแล้วเนี่ย
สร้างเหรอ
กูจนแค้น
แม่นั่งอยู่เราหรือยังมัน
อีหลีบ่
อ๋อบ่ได้ขนาดกูเป็นสิงเหล่าแท้ๆกูยัง
ต้องยอมแล้วมันนี่ ยอมพอครัวแล้วมัน
บอกว่า
เพราะเพราะว่านี่สู้ตายนะ
เอาคนสูบข้าไปอย่างก็ซ้อยปานว่าคนสูบข้าแต่
บ่ผ่านบ่ผ่าน
เนาะก็เรียนมากันเนาะ
เออมื้อนี้บอกเลยว่า
ไปพ่อเขาสูบซาเนาะ
มื้อนี้บ่ผ่านครับมื้อนี้บอกเลยตรงๆมื้อนี้เฮ็ดแนวกินบ่ผ่าน
ตั้งแต่ตั้งแต่พูดว่า
เมาแล้วบ่จ้าก็เลยบ่ผ่าน
ก็มันเฮ็ดหลายสูตรไหมครับ มันบ่รู้ว่าสิปรับสูตรใดแน่นะ
อ๋อจ้า
นะใส่สูตร
เอาตัวรอดเป็นยอดดีแหละสนะ
ก็บ่เรื่องเมานี่เมาบ่เมาครับ
นั่นทัศนะ
มันเลยบ่ปานใดมื้อนี้
มันเรียกว่าโมเลี้ยงมาบอหรือว่าสิบาบัว
นี่ไหม ตัวตึงเลยเนี่ยตัว
แต่ว่าก็
โตตึงจ้าโตตึงโคกม่วงตำบล
ตึงโคกม่วงเนี่ย
เออจื้อมองเลย
โคกม่วงจ้า
ไปสิบ่ฮู้จักเข
จังหวัดหนองบัวลำพู อำเภอโนนสังเนาะ
บ่มันก็สั่งเบิดบ้านเลยกูบอกมึงจะมาว่าเจ้าของเป็นพระเอกพระเอกยุ่น
บ้าน พ่อใหญ่นั่น
ไปเอกก็
โตตึงเด้อจ้าพี่น้องนี่
สั่งเบิดบ้าน
ไอ้ยัง
บ่ฮู้นำเขา
โตตึงระยอง
ไอ้ยัง
ตัวตึงบ้านโคกเลยเนาะ
ไอ้ยัง พ่อใหญ่นั่นอยู่บ้านดอนปอหรือน้องบ่ไต่ถามข่อยว่ารู้จักไม่เขียนบ่ข่อยเราร้านเรา
น่าเห็นบ่
ว่า
จะเอาไป
แซ่บบ่แซ่บบ่รู้วะ
เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง
คุณไม่ย่านกล้อง
มาใกล้ๆหน่อยจ้า
อะ ความร้อยควาย
ลาบเป็ดค่ะ
น้ำตาตี
แก้เบียร์กูได้ไปยัง
ผมรู้จังไงก็ไปนั่งกินกับ
เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง
เอาขอแล้ว
เจ้าแล้วก็ญาติเรื่อง
กินแบบบ้านๆเด้อจ้า
สวมร้อยทุกข่อยได้เนี่ยเจ้า
มื้อนี้มื้อนี้เขาอยู่ในเพจดังเลย
คุยกับ เอฟ ซี หน่อยค่ะคุณพี่
อ้าว เอฟ ซี ตัวแฟนตัวยงนี่
ยาวข้างล่างเนี่ย
หลายโพดมันหลายโพด
อันลองคำเข่าเคยเคยไหมก็เคย
บ่มีถุงแม่
เคยเอา
นี่ครับ นี่เอากำ
อันนี้เคยไหมเคยไหมลองดูเคยไหมเป็นไดกินเขา
สองกำมัน
ไอ้เคยไหม
คำซ้ำใดเอากัน
เคยไหมบ่กล้ากินคำใหญ่ดิ
เลียนแบบ เออวันนี้
คำตอนไม่บักตุ่มเลย
ท่านอยู่โดนเดี๋ยวบัดนี้
ตาแซ่บป่ะจ้าพี่น้อง
ทำตาส่วน
แซ่บจ้าพี่น้องผู้ใดปรุงจ้าเนี่ย
เป็นไง ฮะ
ผู้ใดเป็นคนปรุงอ๋อ
มันหลายคนจะถามหา
แน่
บ่คือกันทุกคน
นี่แหละผู้ปรุง
กุกสามคนจ้าพี่น้อง
แซ่บบ่ แซ่บบ่จ้า
ตอบว่า ปล่อยว่าให้ตอบเนี่ย แล้วก็กินไปเรื่อยๆแต่ว่า
เออ
รวดเนาะจะถนนทาง
ตอบ
ย่อยเมียบ้านจะไม่ย่อย เออเขียนมาแทนตีมูเลยบัด
หัวเผ็ด
วันนี้บ้านเหรอ
กินคือว่าพริกเผ็ดเผ็ด
ลูกโดด
ย้อน ไปแล้วไปแล้วมารถรถ
คุณพี่เบ้าจ้าเบ้าเอฟ ซี
เร็ว
แล้ว
บอจ้าทายวิดีโอ
มาเร็วมาเร็ว
อ๋อ ยอดแต่เบิ้ง ของเวอร์ชันสองครับผมคันเวอร์ชันสองควบนี่พวกนี้ได้ป่ะนี่สูตรไหมครับอันนี้สูตรเป็น
ผม
อัน
คือ
บอกเที่ยวเปียก
นี้เขาโซเชียล
คือธรรมดาครับ
มาไม่ใส่
เออเป็นธรรมดาบ้านนอกไหมบ้านของเวอร์ชัน
ลงไปว่า
อันนี้ก็สิกินแบบอ่า
สองปุ๊บ ครับ แม่นครับอันนี้ก็ว่า
อ่าบ้านเฮาเนาะแบบอีสานบ้านเฮาจ้ะพี่น้องก็สิแบบว่ากินจังซี่ล่ะจ้าบ้านเฮาบ่ได้แบบ
ครับแม่นครับคือมือจะบ้านเฮาครับ
หรูหราอหย่างนะจ้า
ครับนี่ละใส่บ้านเฮาครับเอออันผู้เอาที่นี่ไว้ในบ้านไหมของไทยบ้านไหมครับนี่ล่ะว่าไทยบ้านเป็นที่ละครับนี่ล่ะบ้านในเบื้องครับของเพื่อนของปุ๊บเอาที่ปรุงไว้เออแบบมักภัตตาคารสิแต่ว่า
พัตตาคาร
ภัตตาคารหาดาว
ครับมันบ้านนี้เป็นเราต้องลงทุนไหมเนี่ยบ้านนี้มันก็โอ้ความสูงนี่บ้านนี้
พัตตาคารหรืออาคาร
เตรียมขวดให้ดิ
อาคาร
อาคาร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 
พอสิว่าผู้ใดขึ้นนั่งทางทางเลย
สั้นสูงนี่อาคาร สั้นสี่บ่แล้วสั้นห้านี่ครับ
อาคารสูงเด้อดิ
ครับแม่นครับเดี๋ยวให้เบื้องบัน
เออ
เก็บเบื้องเรื่องพัตตาคารโอ้อีกเรื่องสั้น
เอาไป
เบื้องอยู่เรื่องสั้น ไปเบื้องมันพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบื้องคลิปสองครับผม
มึง พอกล้องนะเดี๋ยวมึงกูดัง
คลิปสองคลิปสอง
กูดัง